สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KonThaiKhemKheang รายการที่ได้เชิญผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และเจ้าของธุรกิจที่น่าสนใจ ซึ่งเป็นของคนไทย มาร่วมเล่าประสบการณ์ในการดำเนินธุรกิจ และบอกถึงเคล็ดลับในการที่ทำให้ธุรกิจประสบผลสำเร็จนะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณปรกชลพรหมกังวาน กรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดพรหมกังวาน หรือไร่พรหมกังวาน สวัสดีครับคุณปรกชลครับ
สวัสดีครับ
ไร่พรหมกังวานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไร่พรหมพรหมกังวานเนี่ยทำอะไรบ้างครับ
อ่าทำสวนลำไยออร์แกนิกเป็นหลักครับผม
สวนสวนลำไยออร์แกนิกเป็นหลักอ่าออร์แกนิกในสมัยนี้ก็คือพวกที่เกี่ยวกับธรรมชาติใช่ไหมฮะ
ครับ อ่าไม่ใช่ธรรมชาติอย่างเดียวครับแต่ว่าเป็นการที่ทำอ่าระบบเกษตรอินทรีย์แบบไม่ใช้สารเคมี
อ่า อ่าอันนี้อันนี้นี่นี่ต้องนี่คือคำบรรยายอย่างชัดเจนเลยนะฮะคือเกษตรอินทรีย์แบบไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับผม แล้วนอกจากทำเป็นสวนลำไยแล้วทำอะไรครับ
อ่าในสวนลำไยเราก็จะมีการปลูกพืชแบบหลากหลาย
ครับผม
เพื่อที่จะให้ ในแปลง เกษตรของเราเนี่ยมีมีความระบบนิเวศที่สมบูรณ์
ครับ อื
มันจะมีการพึ่งพากัน
ม เป็นก็คือเหมือนกับเป็นเอ่อการทำเกษตรอินทรีย์แบบทั่วๆไป
อ่าทั่วไปนะก็คือเขายังใช้อ่าปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้า
หรือเปล่า อ๋อเหรอฮะ
ครับผม
และอันนี้นี่คือไม่มีใช้เลย
ของเรานี่ในในในแปลงของเรานี่จะไม่มีการใช้สารเคมีทุกชนิด
อืม
แม้กระทั่งปุ๋ยเคมีสารเคมีฆ่าแมลงศัตรูพืช
ครับ
หรือว่าสารเคมีในการจัดกำจัดหญ้า
อืม ทำไมถึงมาทำเป็นสวนลำไยเป็นของครอบครัวหรือว่าคิดยังไงเอ๊ะอยากจะปลูกลำไยชอบกินลำไยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
อันนี้เริ่มต้นตั้งแต่ผมลืมตาขึ้นมาเลย
ลืมตามาเลย
ก็เห็นต้นลำไยอยู่ในบ้านแล้ว
โอ้โห
นะครับ ตั้งแต่คุณปู่
ครับผม
คุณปู่แล้วมาคุณพ่อ
อืม
แล้วก็มาผม
ครับผม
เป็นรุ่นที่สามแล้วครับ
เป็นรุ่นที่สามคือแต่เดิมก็คือเหมือนกับบ้านเรียกว่าง่ายๆก็สวนลำไยแหละใช่ไหมฮะ
ครับผมใช่ครับ
แล้วตั้งแต่เดิมเนี่ยทำเป็นเกษตรอินทรีย์อย่างนี้ตั้งแต่ต้นเลยหรือเปล่าครับ
ไม่ครับก็คือ แรกๆคุณปู่ทำ
ครับ
ทำเป็นแบบ เมื่อก่อนเขาเขาคงไม่รู้ว่ามีการใช้ ไม่ไม่มีศัพท์เรียกว่าเกษตรอินทรีย์หรือคำว่าออร์แกนิก
ครับ
แล้วก็เขาปลูกโดยโดยไม่ใช้สารเคมี
อืม
นะก็ใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปกติในในสมัยเมื่อก่อนนะครับมูลวัวมูลควายเมื่อก่อน
ครับ อืม ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วก็คือเป็นเป็นของธรรมชาติ
เป็นของธรรมชาติแต่พอมา
ครับผม
รุ่นคุณพ่อ
ครับ ครับ
คุณพ่อก็จะมีการนำปุ๋ยเคมีเข้ามาใช้
มันเป็นช่วงช่วงช่วงนั้นเขาเหมือนกับฮิตว่างั้นเถอะอ่าครับผม
ใช่ครับก็มีการนำสารเคมีเข้ามาใช้ในแปลงในในอะไรต่างๆนานา
ครับ
มีแมลงก็ง่ายๆเลยก็ใช้
ก็ฉีด
ฉีดพ่น
ครับผม
กำจัดแมลงฆ่าแมลง
อืม ครับผม
เอาแบบชนิดว่าง่ายเข้าไว้พอมาระยะหลังนี่ผมผมก็เห็น
อืม พอถึงรุ่นของคุณอ่าครับ
เห็นคุณพ่อทำใช่เห็นคุณพ่อทำผมก็ ตอนแรกๆผมก็ช่วยคุณพ่อทำอีกในการใช้สารเคมีอย่างหนักเลย
<laughs> ก็คือไปช่วยฉีดนั่นแหละ
ไปช่วยฉีดไปช่วยอะไรต่างๆนานาพอมา
<laughs> ครับผมเออ
เมื่อห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เล็งเห็นแล้วว่าหนึ่งก็คือ แปลงเราเริ่มเริ่มรู้สึกว่าระบบนิเวศมันไม่ไม่เหมือนเมื่อก่อน
อืมเป็นมันต่างยังไงฮะต่างจากวันที่คุณลืมตามาดูเห็นต้นลำไยต้นแรกยังไงมั่ง
นะครับ ใช่ ก็คือเวลาเราเดินผ่านเข้าในแปลงเรารู้สึกว่ามันไม่เอ่อ เวลาเท้าเราเงี้ยครับเมื่อก่อนนี้เราไม่ต้องใส่อะไรแต่หลังๆมันต้องใส่รองเท้าบูทเข้าในแปลง
อ๋อเหรอฮะ
ผ่านหญ้าผ่านอะไรอย่างเงี้ย
เออความรู้สึกเนี่ย
ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะแพ้เพราะ
ออกมาจากคันมันจะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ประมาณนี้ครับเพราะเราใช้สารเคมีอย่างเยอะ
อ๋อ
พอมาเอ่อเริ่มสุขภาพคุณพ่อ
อืม
เห็นสุขภาพคุณพ่อมันรู้สึกไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยสบายใจละ
ครับ
ก็เลยหยุดใช้สารเคมี
อืม
พอหยุดใช้สารเคมีแล้วก็มาศึกษาในเรื่องของ ถ้าเราหยุดใช้สารเคมีแล้วเราจะมีวิธีการป้องกัน
อืม
กำจัดแมลงยังไง
ครับ
ก็หันมาใช้ในระบบเกษตรอินทรีย์
อืมแล้วแล้วตอนที่เอ่อเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันยากไหมอย่างเช่นจากเดิมที่แบบโอ้โหคือมันง่ายนี่มาถึงปุ๊บเจอแมลง ใช่ไหม
จริงๆแล้ว ผมมองกลับมานะว่ามันไม่ได้ยากเลยอันดับแรกถ้าเราหยุดใช้เสร็จปุ๊บแล้วเราเข้าใจว่า ระบบนิเวศของของธรรมชาติเป็นยังไง
ครับ
เราก็ค่อยๆสร้างระบบนิเวศให้มันเหมือนกับธรรมชาตินะครับแมลงมีทั้งตัวดีและตัวร้าย
อืม
เราก็หาแมลงตัวดีๆมาไว้ในแปลงเราเยอะๆเลี้ยงเลี้ยงให้เขาอยู่ได้
เช่นอะไรแมลงดีๆบ้างเนี่ย
ก็มีแมงมุมนะฮะแล้วก็มีพวกตัวห้ำตัวเบียน
อ่ามันแมลงดี ตัวห้ามตัวเป็นยังไงครับ
อ่ามันจะเป็นแมลงที่ไปคอยกัดกินไข่ของแมลงที่เป็นตัวร้าย
ก็คือเป็นวงจรชีวิต
เป็นวงจรชีวิตของเขา
ของมันอ๋อ
ยกตัวอย่างถ้าแปลงเราสมบูรณ์ตอนเช้าๆเนี่ยเราเดินเข้าแปลงอ่ะ
ครับ
เราก็จะมีแมง ใยแมงมุมคอยดักจับแมลง
อ๋อ
อะไรประมาณนี้
อ๋อคือคือถ้าเกิดที่ไหนสมบูรณ์หรือว่าระบบนิเวศค่อนข้างดีเนี่ย
ใช่ครับ
จะต้องเห็นใยแมงมุมเกี่ยวป่ะอันนี้ผมพูด
ใช่ครับ อันนี้จริงครับนี่เรื่องจริงก็คือถ้าถ้าถ้าแปลงไหนที่ไม่มีหยากไย่ใยแมงมุมนี่แสดงว่าสารเคมีเพราะเราไปฆ่าตัวแมงมุม
อ๋อเหรอฮะ โอ้งี้บ้านผมสมบูรณ์มากเลยเจอแต่ใยแมงมุม <laughs> พูดเล่นฮะอ่ะโอเคแล้วหลังจากที่เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วเห็นผลนานไหมกว่าจะแบบว่า ได้แบบเป็นผลอย่างทุกวันเนี้ย
ถ้าแปลงที่ทำเกษตรแบบเคมีนะแบบทั่วไปนี่ใช้สารเคมีอย่างหนักเนี่ย
ครับ
จะจะต้องใช้ เวลา
ครับ
นะครับแต่ว่าอย่างผมเนี่ยก็คือผมใช้แบบผสมผสานมานานแล้ว
อ๋อผสมผสาน
ก็เลยเวลามาปรับเปลี่ยนเป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันก็เลยง่ายขึ้น
อืม
นะครับ
แล้วความแตกต่างกันระหว่างเอ่อเขาเรียกว่าอะไรผลผลิต กับตอนตอนที่แบบว่าใช้เอ่อพวกสารเคมี
ครับ
กับตอนที่ไม่ใช้เลยเนี่ยกลับมาเป็นเกษตรอินทรีย์แบบ แท้ๆเลยเนี่ยต่างกันไหมฮะ
แตกต่างแตกต่างกันแบบสิ้นสิ้นเชิงเลยอันดับแรกในเรื่องของคุณภาพของผลผลิต
แตกต่างกันอย่างไร อ่ะคุณภาพ
เรื่องรสชาติ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับผมมันจะแตกต่างกับการที่เราใช้พวกปุ๋ยเคมีหรือฮอร์โมนเร่งในการเจริญเติบโตของผลลำไย
อืม
เพราะทุกวันนี้บอกเลยว่าผู้บริโภคเกือบ
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไม่ได้รู้จักรสชาติลำไย ที่เป็นลำไยของ ธรรมชาติจริงๆครับผมเพราะทุกคนบอกว่ากินแล้วร้อนในกินแล้วมีปัญหากินแล้วกินแล้วรู้สึกแพ้
เหรอครับ เออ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  เออเออ
เพราะว่าเราไปให้ปุ๋ยเคมีไปพ่นฮอร์โมนไปเคลือบผิวอะไร
เอาจริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ
ไม่ใช่ครับ
ผมตั้งแต่เกิดตั้งแต่ลืมตามาเหมือนกันมีแต่คนบอกกินลำไยแล้วอย่ากินมากนะลูกกินแล้วแบบเดี๋ยวจะร้อนในอ่าแล้วมันจริงไหมฮะ
ร้อนในใช่ ไม่จริงครับอันนี้อันนี้ต้องบอกยืนยันว่ากล้ากล้าบอกได้ทุกคนที่เข้าไปเยี่ยมในสวนทุกคนที่เข้าไปเยี่ยมในสวนนะถ้าไปช่วงในจังหวะที่ในฤดูกาลที่ผมเก็บเกี่ยวผลผลิตนะฮะ
อ๋อเหรอ อ่า ครับ
ทุกคนก็จะกินแบบมีความสุขเพราะเอ๊ะรสชาติหนึ่งก็คือไม่หวานไม่หวานแสบคอไม่หวาน
อ๋อครับ
อ่าไม่หวานแสบคอนะฮะเขาก็จะหวานแบบธรรมชาติ
เออ
หวานแบบนุ่มๆคนที่บอกว่ากินลำไยไม่สองเม็ดแล้วก็หูแฉะตาแฉะหรือร้อนในอะไรเงี้ยก็ทานได้เป็นกิโลเหมือนกัน
อืมอืมอืม อ๋อเหรอครับอ๋องั้นแสดงว่าเกี่ยวไหมฮะกับคนที่แบบว่า กินทานทานลำไยเข้าไปแล้วทำให้ร้อนในหรือว่าอะไรหูแฉะตาแฉะอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
อาจจะไปเจอลำไยที่แบบเหมือนกับว่าเขาเขาปลูกมาโดยใช้
ปุ๋ยเคมีเร่ง
ปุ๋ยเคมีเร่งเลยอย่างนี้มาก
ครับหรือว่าฮอร์โมนเร่งครับผม
อ๋อพวกนั้นสรุปก็คือพวกนั้นนี่คือเป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการที่ที่ที่ว่ากันมาอย่างนี้
เป็นผลข้างเคียงครับผมเป็นผลข้างเคียง
อ๋อแล้วผลผลิตเนี่ยมันความแตกต่างในด้านของปริมาณนะ
ปริมาณปริมาณผลผลิตเนี่ยของผมเนี่ยจะลดลงไปนิดนึง
อืม
นะแต่ว่าของผมเนี่ยจะสม่ำเสมอทุกๆปี นะครับเพราะว่าผมมีแปลงอยู่ทั้งหมดแปดแปลงแล้วก็พื้นที่ห้าสิบสองไร่
ครับผม ก็คือสลับไป
ก็จะสลับกันไป
ไล่ไล่เรียงกันก็คือมันก็จะออกมาตลอด
ครับผม ครับผมทุกๆปีก็จะออกสลับกันมา
คือคืออาจจะออกน้อยกว่าตอนเร่ง
ใช่ครับ
แต่ผลจะสวยกว่าแล้วก็มีคุณภาพมากกว่าเกี่ยวไหม
คุณภาพกับรสชาติจะดีกว่า นะครับผม
อ๋อ
ปริมาณอาจจะลดลงไปนิดนึงแต่ว่าพอในระยะสามปีที่ผ่านมานี่ก็คือปริมาณจะนิ่งละ
อืมอืม
ทุกๆปีจะได้อยู่สม่ำเสมอยกเว้นในกรณีที่ ภัยธรรมชาติเราต้องบอกว่าภัยธรรมชาติอย่างอากาศหนาวจัด
อ่านะเข้าใจ อ่า
หนาวนานอะไรเงี้ยหรือว่าร้อนอะไรมีเกี่ยวฮะอย่างปีอย่างปีอย่างต้นปีที่ผ่านมาฤดูกาลนี้คือจะลดลงไปอยู่ประมาณเกือบ
เกี่ยวป่ะนั้น อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แทนที่เราจะได้ร้อยนี่เราจะได้เหลือประมาณ
อืม
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย
แล้วแล้วตอนนั้นแก้ไขยังไง
อันนี้แก้ไขลำบากเพราะว่าเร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 าเป็นพึ่งพาธรรมชาติ
อ่า
พึ่งพาสภาพแวดล้อมธรรมชาติแต่ว่าเราก็ ให้การดูแลเต็มที่กับในระบบเกษตรอินทรีย์
อืม
เราก็ดูแลเรื่องการให้น้ำการให้ความชุ่มชื้นนะครับ
ยากไหมในการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ย
ไม่ยากครับขึ้นอยู่ที่ใจ วันแรกวันแรกที่วันแรกที่เรา
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
คิดว่าตัวเราเองจะทำเกษตรอินทรีย์นะฮะก็คือใจเราต้องมาบอกว่าเราจะหยุดใช้สารเคมีทุกชนิด
อืม
เราต้องทำครอบครัวด้วยนะ
ตื่นเต้นไหมตอนนั้นตื่นเต้นไหมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบจากเดิมที่
ตื่นเต้นไหมเออ
จะดีไหมไม่ดีไหมเพราะว่าเดิมคือแบบเจอแมลงแล้วก็จัดการเออ
คือผมศึกษามาก่อนผมศึกษามาก่อนบ้างแล้วนะครับแต่ว่าก็ก็อย่างว่าก็คือถ้าตัวตัวตัวผมเองไปคนเดียวเนี่ยคงไปไม่ได้
ครับ อืม
ก็ต้องให้ความรู้คนในครอบครัว
ครับ
โดยเฉพาะคุณปู่
อืม
นะฮะแล้วก็มาคุณพ่อคุณพ่อนี่โอเคก็คือจะจะใกล้เคียงกับผมก็คือจะมีอะไรนี่จะคุยกันเราจะไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับคุณพ่อนี่จะรับได้ไวแต่คุณปู่นี่
จะค่อนข้างใหม่หน่อยสมัยหูสมัยใหม่หน่อย ผู้ใหญ่อะเนอะ
ตอนแรก ตอนแรกที่ทำจะได้ไหมอะไรไหมแต่ตอนนี้คือแต่ตอนนี้คือคุณปู่เป็นประจำพันธ์ให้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 ผมในหมู่บ้านใครไปใครมาอ่าใครไปใครมานี่เห็นไหมใช้ปุ๋ยปุ๋ยหมักปุ๋ยที่เราทำอะไรอย่างเงี้ย
ฉันจะกลัว ประชาสัมพันธ์แล้ว อ๋อ ปุ๋ยคอกอะไรที่ทำเองอื
ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีไม่ต้องใช้ยา
ม
สารเคมีพ่นฆ่าแมลง
เออ
ใบไม้ก็ไม่มีแมลงมากัดกินอะไร
แล้วจริงๆแล้วมันก็ลดค่าใช้จ่ายในส่วนพวกค่าผงค่าปุ๋ยเนี่ยไปด้วยใช่ไหม
อันนี้ลดในเรื่องของการซื้อซื้อสารเคมีเข้าในแปลง
อืม
นะแต่ว่าสำหรับแปลงที่จะทำให้มีคุณภาพจริงๆเนี่ย จะว่าลดลดลดต้นทุนนะลดได้บ้างแต่ในระยะยาวนี่ลดได้อยู่แล้ว
อืม
แต่ระยะแรกเนี่ยถ้าแปลงแปลงที่ต้องดูแลเต็มที่เนี่ยเราต้องลงทุนกับกับตรงนี้ด้วยปรับปรุงสภาพดิน
อืม ลงทุนนี่คือลงทุนคือ
ปรับปรุงสภาพดินให้ดินอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาจากดินที่เขาเรียกว่าดินที่ถูกสารเคมีมาตลอดเวลาก็คือเขาจะไม่มีเขาจะไม่มีชีวิตอะเรียกว่าดินไม่มีชีวิตก็คือไม่มีเอ่อไม่มีไม่มีไส้เดือน
อ่า อ่าพอโดนปุ๋ยโดนอะไรมาตลอด ครับ อ่านี่กำลังจะถามพอดีเลยว่ามันเป็นยังไงอ่าอ่า
ไม่มีแมลงไม่มีจุลินทรีย์ นะฮะแต่ณปัจจุบันในในแปลงผมอะมีไส้เดือนมีจุลินทรีย์
อืม อืม
อ่าแล้วก็จะมีแบบ เห็ด เห็ดขึ้นในในตอนที่
เห็ด
ภาวะที่มันมีอากาศชุ่มชื้นนะครับ
อ๋อแสดงว่าบ้านใครสวนใครก็ตามเนี่ยเจอทั้งไส้เดือนเจอแมลงเจอเห็ดนี่
ใช่
ดินดี
ใช่
ถ้าที่ไหนไม่มีนี่คุณกลับไปดูใหม่ได้แหละชัวร์
ก็อย่าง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 หน้าหน้าฤดูฝนที่ผ่านมาเนี่ยคือในแปลงผมในกลางคืนก็จะมีชาวบ้าน
ว่าไม่ดี ครับ อือฮึ
บริเวณข้างเคียง
มาจับไส้เดือนนะฮะ
เอ่อไม่ไม่ มาจับเอ่อเขาเรียกจิกุ่ง
<laughs> คือเหรอฮะมันคือตัวอะไรฮะ
อ่า อ่าเหมือนกับจิ้งหรีดแต่ตัวโตจิ้งหรีด
จับไปทำอะไรเนี่ย
ก็จับมากิน
อ๋อเอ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 อ
เพราะเมื่อก่อนนี้ผมจำได้ว่าตอนที่ผมเล็กๆอ่ะผมก็จะไปกับคุณพ่อตอนกลางคืนหัวค่ำนะมันจะมีเสียงเนี่ยเราก็จะไปจับจิกกุ่งไปขุดจิกกุ่ง
ครับ ครับ อ๋อโอ้ เออใช่อ่ะอันนี้ไร่พรมกังวานนี่อยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ครับ
สารพีเชียงใหม่โอ้โหมาไกลนะเนี่ย ผมเพิ่งรู้มาไกลนะท่านผู้ชมเนี่ย
เพราะว่า ครับผม
<laughs> ครับผม
ที่ที่เชียงใหม่เนี่ยก็
อากาศดีเนี่ย
ครับอากาศดีครับแล้วลำพูนเชียงใหม่นะฮะก็คือจะเป็นพื้นที่หลักในการทำลำไย
อืม
นะฮะแล้วก็จะเป็นแหล่งที่ผลิตที่ลำไยที่รสชาติดีที่สุดในโลกเลย
อ่ะ
ครับ
ดีที่สุดในโลกเลยเหรอฮะใครเขาบอกคุณมาเนี่ยคุณอ้างมาเองเปล่า
ดีที่สุดในโลก ก็จากที่ทุกๆคนก็รู้ว่าลำพูนเชียงใหม่เนี่ยผลิตลำไยดีที่สุดในโลกทั้งในเรื่องของอากาศทั้งในเรื่องของดินนะครับผม
ครับ อืม
และยิ่งและยิ่งผมทำเกษตรอินทรีย์แล้วเนี่ยเราเราไม่ได้ใช้สารเคมีเราก็ต้องอาศัยสภาพพื้นที่
อืม ครับผม
อากาศช่วยในเรื่องของการ ทำในฤดูธรรมชาติเพราะว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ยห้ามฝืนธรรมชาติ
อืม
เราจะไม่สามารถที่จะไปเร่งให้เขาออกนอกฤดูกาลได้
อืม
เป็นกฎของการทำเกษตรอินทรีย์
อ๋อนี่คือกฎเลย
ใช่ครับ
มีกฎอะไรมั่งในการทำเกษตรอินทรีย์
ก็อันดับแรกหยุดใช้สารเคมีทุกชนิดนะครับแล้วก็
อ่ะหนึ่งหยุดใช้สารเคมีสอง
ไม่ไม่ทำลายนะฮะไม่ทำลายระบบนิเวศ
อ่ะไม่ทำลายระบบนิเวศ
นะครับแล้วก็ทำให้มีความหลากหลายใน ใน ในระบบเกิดขึ้นมามีปลูกผักปลูกอะไรปลูกพืชแบบหลากหลายชนิดให้เขาพึ่งพา
อืม เกี่ยวด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับเพราะว่า เขาต้องพึ่งพาอาศัยกัน
อ๋อมันคือจริงๆก็เหมือนกับวงจรชีวิตอีกพูดถึงเหมือนกับสัตว์อย่างเงี้ยมันก็มีวงจรชีวิตของมันไอ้ตัวนั้นกินตัวนี้ตัวนี้ออกอะไรมาอย่างเงี้ย
ใช่ ประมาณ ใช่ครับ
พืชก็เหมือนกันนะฮะ
เหมือนกันครับผมอย่างผมทำสวนลำไยผมไม่ใช่ว่าปลูกลำไยอย่างเดียวเต็มสวน
อ่าฮะ
ผมก็จะมีมะละกอ
เออ
มีผักพื้นบ้านมีมะนาวมีมะกรูดมีตะไคร้
อื
อยู่ในแปลงอย่างเงี้ยครับผม
มอ๋อเหมือนก็จริงๆแล้วคล้ายๆกับนะเหมือนกับว่าไงอยู่อย่างพอเพียงอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นไหม
เกษตรอินทรีย์เป็นเกษตรที่เริ่มต้นจากความพอเพียง
แนวเกษตร
นะฮะเพราะว่าถ้าถ้าเริ่มต้นจากความพอเพียงแล้วเราเราเราทำให้เต็มที่แล้วเราก็จะมีส่วนเหลือจากตรงนี้ไปจำหน่ายก็จะเป็นรายได้กลับขึ้นมา
อ่า อืม แล้วแล้ว เหตุไฉนเนี่ยทั้งคุณปู่ทั้งคุณพ่อคือก็เดินทางแบบปกติมาตลอดคือเหมือนกับตามที่เหมือนกับว่าสมัยก่อนหน่วยงานรัฐหรือว่าเขาก็มีการ